ครับและนี่คือการแสดงจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม ทั้งตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 6 นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านและกราบขอบคุณ เจ้าพระคุณ พระอาจารย์เจ้าอาวาสซึ่งท่านได้กล่าวแล้วว่าวันนี้นะครับท่านมาถ่ายรูปร่วมกับโขนแล้วก็บอกว่าเราจะต้องได้เจอกันอีก ท่านเจ้าอาวาสคิดว่าจะได้มาเรื่อยๆจะมาเจอเรื่อยๆครับผม แล้ววันนี้ขอกราบขอบพระคุณครับหากมีสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการแสดงอะไรไม่เหมาะสมก็ขอกราบ ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ และขอเชิญทุกท่านกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับขอกราบขอบพระคุณครับ